กล่าวสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็ มีพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์มาให้ชมกันนะครับ ก็มีมากมายหลายรุ่นเลยครับพอมีให้เช่าบูชานะครับผม องค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตมหาโพธิสัตว์นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มวลสารขลัง แล้วก็มีเกศาด้วยครับ รุ่นนี้จะเป็นเหรียญพรหมบุตร หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญนั่งรวยนะครับ สภาพยังสวยกิบ องค์นี้ออกปี สองห้าสี่หก ครับ ด้านหลังเป็นยันเทพนางจันทร์ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญน้ำทิพย์ครับ เนื้อสามกษัตริย์ ด้านหน้าจะมีต่อคดน้ำเมติ องค์นี้ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ นี่จะเป็น เขาเรียกกันว่ารูปหล่อยืน องค์นี้จะออกงานกฐินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ องค์นี้เป็นเนื้อกไหลกไหลทองครับ มีต่อคดอยู่ด้านหน้า องค์นี้เป็น เหรียญน้ำทิพย์เนื้อทองแดงครับ ออกปีเดียวกันกับเนื้อ สาม เค องค์นี้โค้ดในพิมพ์ รุ่นนี้โค้ดในพิมพ์จัดสร้าง สองหมื่น องค์ครับ โค้ดตอกจะจัดสร้าง สามหมื่น องค์ สวยๆเลยครับ นี่เป็น รูปถ่ายด้านหลังเป็นสมเด็จเนื้อชานหมากครับ องค์นี้ออกราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ แล้วส่วนองค์นี้เป็น ปิดตาบางประการครับ หลวงปู่หงส์ร่วมปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ เขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนนี้เป็นกริ่งมหาเศรษฐีจอมสุรินทร์รุ่นหนึ่งครับ หรือกิ่งจอมสุรินทร์มหาเศรษฐีรุ่นหนึ่ง มีอยู่สององค์ครับ กิ่งดังทุกองค์นะครับผม ครับก็มีประมาณนี้ครับผม ส่วนเหล่านี้ก็ รอส่งลูกค้าครับ ลูกค้าโอนตังมาแล้ว รอส่งพรุ่งนี้ ตรงนี้เป็นบล็อกเฮงพิเศษสองโค้ด ของช่องทองคำครับ ในรุ่นปกเก้า ครับก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ